สาม
อืม
วันนี้เราก็จะไปส่ง
วันที่สามพรุ่งนี้วันเกิดนาคิน
นาคินและภูมินนะครับ
พรุ่งนี้ฉีดวัคซีน เลิกเรียนค่อยไปฉีดก็ได้
อ่าวัคซีนวันที่สิบหกมั้ง
ไอ้ยืน
สิบหกกรกฎาคม อืมพ่อจำผิด
ไอ้แคทเธอเหยียบเส้นเหลืองบอก บอก แคทหัวครับรถสาเธอต่อตั้งแต่เจ็ดโมงอ่ะ พอเธอสิน้ำตูดเขา
ทัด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 
ต่อไปแม่จะประกาศให้ภูมินเดินลงมาเองนะลูกนะ
ทัดทัดทัด
เข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
น้องภูมินสามทับสองกลับบ้านค่ะ หนูก็เดินถือกระเป๋าใส่รองเท้าลงมาโอเคไหม อ่ารู้เรื่องนะ
อันนี้รู้เรื่องนะเราเราต้องเก่งนะพี่นาคินทำได้นะ
พี่นาคินทำได้นะลูกนะ
หนูก็ต้องทำได้โอเคไหม พี่นาคิน เข้าห้องน้ำ
ล้างตูดเองเป็นแล้วนะระวัง
ล้างตูดเอง ภูมินก็ต้องเข้าห้องน้ำล้างตูดเอง
เดินเข้าไปเลยแล้วแซงไม่ต้องเหยียบเบรกไม่มีรถไปเลย เออเดี๋ยวเข้าโค้งตัวเอง
หนูหนูไม่ปวดขี้
ฮะ
หนูไม่ปวดขี้
หนูไม่ปวดก็ไม่เป็นไร
หนูล้างตูดเองเป็นยัง
หมายหมายถึงว่าตอนเวลาหนูปวดหนูเข้าห้องนำโอเคไหม
แค่ถ้าน้องปวด้ขี้ให้น้องหัดล้างตูดเองนะสอนวิธีการจับน้อง
กำลังเป็นเอ
อืม
ล้างตูดว่าเป็นได้
พี่นาคินก็เป็นเด็กประถมแล้วเขาเรียนเปียโนเมื่อวานได้อะไรบ้างโดเรมี
นักเรียนเปียโน
โอเคต่อไปนี้แม่ก็คงจะ
โอ้ คุณครูเสียงดังมากจนแสบแก้วหู
เออ
จะแค่หัวจะแตกหมดแล้ว
โด เร มีฟาโซลาซีโด
โรลี
อ่าไม่ใช่โดเรมอนนะ
กับประกาศแจ้งกลับไปน้ำเขาสิล่ะ มันมันใจว่า